โอ้โห
โอ้โหมึงแต่งเต็มเวอร์ โคตรให้เกียรติเจ้าของร้านอย่างกูเลยเนาะ
ก็ไม่เต็มขนาดนั้นป่ะ พอดีเรามาคุยธุระเรื่องโรงแรมที่นี่ด้วย ก็เลยใส่สูทนิดนึง
แล้วไงครับเนี่ยกะจะกว้านซื้อทั้งเกาะเลยหรือเปล่า
ไม่เกินไป ก็แค่อยากมีที่ให้กลับมาได้บ่อยๆอ่ะ ก็เลยกะจะซื้อบ้านที่สักหลังนึง
จริงๆอ่ะแกมาพักกับพวกเราก็ได้นะเว้ย ที่นี่ก็เหมือนบ้านแกเหมือนร้านแกเหมือนกัน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกันไหมครับ
ดีครับ
โห ร้านนี้บรรยากาศดีขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ก่อนนะผมชอบหลอกนักท่องเที่ยวมานั่งร้านนี้บ่อยๆลองมาโคกันได้นะผมคิดไม่กี่เปอร์เซ็นต์
นี่พีพีจำได้ใช่ปะ เราเรียกมาช่วยงานอะ
ใช่ครับช่วยทั้งเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยครับ สายตาเจ้าพ่อว่ะ น่ากลัว งั้นเดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
แหม
นั่นแน่
อะไร อะไร
ยังไง
อะไรยังไงอะไร
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
หมายถึงอะไร
แหมพูดมาเลยนะ
ลูกน้องไงจ้างมาทำงาน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ลูกน้อง
เดือนที่แล้วมั้ง
โอ้ เพิ่งคบกันเดือนที่แล้วอะเหรอ
เออ
หมายถึงจ้างมาทำงาน แซวเก่งเลย
เออนึกถึงคืนนั้นแล้วก็ขำเนาะ
ก็ไอชินนะดิแม่งดราม่าหึงกูกับมึงอ่ะกูเลยจับแกล้งแม่งเลยนี่แน่
หึงบ้าอะไรล่ะถ้าแกชอบหาเรื่องเรา
หรอ
ฉันจำได้เลยแกเป็นคนยุให้โยนลงทะเลนะ
ใช่เปล่า
แล้วเอาเบานี่มาปาหน้าด้วย
ใช่เปล่า
แต่เราอะจำเหตุการณ์หลังจากนั้นได้มากกว่า
ติดเล
โอ๊ย
ยติดเลยอีกแล้วมึง
หมิว
แค่นี้นะรับก็ไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วมึงจะไปแคร์ทำไมวะ ชีวิตของเราปะ ถ้ามึงไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะ ไม่ว่ามึงจะรักใครรักยังไงรักกี่คนรักแบบไหนมึงก็รักไปดิ
ก็จริงนะ พอเลิกใช้ชีวิตความคาดหวังคนอื่นน่ะ ชีวิตก็ happy ดีเหมือนกัน
ชีวิตเราอะนะ ต่อให้มันจะพัง คนเลือกแม่งก็เป็นเราเว้ย เครดิตอะต้องให้ตัวเองนะจ๊ะจะบอกให้
โอ้โหสวยว่า
คอมบลา
แล้วจะเตะใส่เรา
สวยว่า
คอมบลา
ทำไมเนี่ย
คอมบลา
นี่ฮะหมิวคุมมา
ทำไมทำไม
หมิวอะไรนะสักเพลงไหมล่ะสักเพลงไหมมา
ทำไม ทำไม ทำไมทำไมทำไม
เฮ้ย
กูอยากกูแรงมากเลยอีห่า ไป
โอ้ยล้มแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย